คณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ลงพื้นที่ไปตรวจสอบผืนป่า ซึ่งอยู่ภายใต้การดูแลขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ค่ะ เนื่องจากมีชาวบ้านในตำบลน้ำขาวอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ ร้องเรียนเข้ามาอ้างว่ามีการตัดไม้ทำให้พื้นที่ป่าเสื่อมโทรมค่ะ คณะกรรมการขออภัยค่ะ คณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภค ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการล้มต้นไม้ภายในสวนป่าห้วยน้ำขาว ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออปตามข้อร้องเรียนของชาวบ้านห้วยน้ำขาว ซึ่งเกรงว่าจะส่งผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การตรวจสอบในเบื้องต้นพบว่ามีต้นไม้ขนาดเล็กและใหญ่ถูกโค่นล้มทำลาย รวมเนื้อที่หลายสิบไร่ นอกจากนี้ยังพบว่ามีรถแบ็คโฮและเสียงเครื่องเลื่อยยนต์ทำงานดังอยู่ตลอดเวลาค่ะ นายพงศกรบุญรัตนะอาสาสมัครรักท้องถิ่น เปิดเผยว่าการตรวจสอบข้อมูลพบว่าออป จะทำลายป่าเสื่อมโทรมในบริเวณดังกล่าวจำนวน หกร้อย ไร่ เพื่อนำพื้นที่ไปทำอะไร ทางชาวบ้านเขาตั้งคำถามนะคะ แต่การล้มป่าแล้วปลูกป่าอาจจะเป็นแนวทางที่ไม่สมควร เพราะชาวบ้านยังคงเชื่อว่าป่าแห่งนี้มีความสมบูรณ์ ต้นไม้บางต้นที่ยังคงพบเห็นได้มีขนาดใหญ่ สองถึงสาม คนโอบ แต่ในขณะเดียวกันก็พบการตัดไม้เป็นท่อนซุง บรรทุกรถออกไปจากพื้นที่ จึงต้องการให้กรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ช่วยตรวจสอบให้เกิดความชัดเจนค่ะ นายพูนศักดิ์จันจำปีประธานคณะกรรมาธิการที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม บอกว่าหลังจากลงพื้นที่ตรวจสอบตามข้อร้องเรียน พบว่าพื้นที่ป่ากำลังถูกทำลาย แต่ยังไม่ทราบในรายละเอียดนะคะ ได้ทำเรื่องสอบถามไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยส่วนตัวแสดงความเห็นว่าไม่เห็นด้วยหากออปจะล้มป่าเพื่อปลูกป่าใหม่ เพราะสภาพที่เห็นหากปล่อยไว้ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ต้นไม้จะเติบโตเองตามธรรมชาติได้ค่ะ